1 ครับ
سبحانك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك سبحانك ربي سبحانك
ครับท่านที่เคารพครับ
سبحانك ما أعظم
สำหรับงานแสดงสินค้าและก็การประชุมสัมมนานานาชาติด้านฮาลาลประจำปี 2560 World HAPEX 2017 ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับ
And that marks the official opening of World HAPEX 2017. Up next, we will be giving token of appreciation to distinguished representative on the stage.
และลำดับต่อไปนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์วศินทร์สุวรรณรัตน์นะครับรองอธิการบดีวิทยาเขตหาดใหญ่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับในนามตัวแทนของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับแด่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
On this special occasion, I'd like to invite Associate Professor Wasin Suwannarat, the Vice President of Songkhla, Prince of Songkhla University, to give token of appreciation to the honor of his Deputy Defense Minister for his presence today.
ครับเรียนเชิญท่าน รัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมนะครับ
Thank you very much. Please put your hands together.
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับดร.ธวัชนุ้ยผอมนะครับให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะครับให้กับดร.วิสุทธิ์วิลาเตะนะครับผู้แทนจุฬาราชมนตรีครับ
May I have the honor of Dr. Thawat Nuipom, Director of Halal Institute, to give token appreciation to representative of Sheikhun of Islam of Thailand. Thank you very much.
ลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญ ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์วศินทร์สุวรรณรัตน์นะครับรองอธิการบดีวิทยาเขตหาดใหญ่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับมอบของที่ระลึกนะครับจากท่าน รับมอบของที่ระลึกนะครับจากท่านผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ดร.ธวัชนิผอมครับ
As we're waiting for photo session, I'd like to invite the Halal Institute Director to give token appreciation to the Associate Professor Wasin for his presence today. Thank you very much.
ลำดับต่อไปนะครับ ก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับ
And now moving on to photo session, I'd like to invite the following individuals on the stage to join distinguished guests on the stage for photo session.
Alhamdulillah, all praises to Allah,
ขึ้นข้างบนก่อนใช่ไหม
all praises
ครับเรียนเชิญผู้มีรายนามต่อไปนี้นะครับขึ้นถ่ายภาพพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ท่านดร.ท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรอยู่บนเวทีแล้วนะครับท่านตรีโยโก้นะครับ จัตมิโก้กงสุลใหญ่อินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลานะครับนายแพทย์ปฐมสวรรค์ปัญญาเลิศรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีดร.วิสุทธิ์บิลาเตะนะครับอยู่บนเวทีแล้วนะครับท่านจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลารองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับดร.อับดุลรอมานกาเหยมนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วศินทร์สุวรรณรัตน์นะครับอยู่บนเวทีแล้วนะครับท่าน สักริยาบินสละนะครับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลานะครับดร.ธวัชนุ้ยผอมนะครับผู้อำนวยการสถาบันฮาลาลนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วริศบารูนะครับ ประธานกรรมการสภาเครือข่ายสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทยนะครับคุณธีรวิทย์เทียนคโรจน์นะครับผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการผลิตและธุรกิจฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับพลเอกจำลองคุณสงฆ์นะครับผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะครับท่านจำนันเหมือนดำผู้แทนพิเศษของรัฐบาลนะครับพลเอก กนพลคชแก้วนะครับที่ปรึกษาหัวหน้าผู้แทนพิเศษรัฐบาลพลเอกสุทัศน์จารุมณีนะครับ หัวหน้าสำนักงานคปต.ส่วนหน้านะครับ พลเอกจิรพันธ์มาลีแก้วหัวหน้าสำนักงานประสานผู้แทนพิเศษนะครับ ท่านสุริยันอินทพันธ์นะครับผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต9นะครับอาจารย์สิริพรสิริสุวพงศ์ที่ปรึกษาธิการบดีด้านองค์กรสัมพันธ์
Distinguished guests, ladies and gentlemen, these are distinguished individuals who are honored to make their presence for the inauguration of the opening ceremony of World HAPEX 2017.
ครับและนอกจากนี้นะครับอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์นะครับ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด สมุทรปราการนะครับ และอีกหลายหลายท่านนะครับต้องขอขอบคุณด้วยความเคารพหากว่าเอ่ยนาม ไม่ครบทุกท่านนะครับ
Much appreciation to the presence of everybody. World HAPEX 2017 is a very useful